ครับ ท่านผู้ชม วันนี้ยายครับยาย เจ้าของควายเงินล้านครับ แม่ใหญ่ตัดตองนี่ครับ ควายเป็นซับนี่ครับพี่น้อง สองโตขลอ นี่ครับสองโตขลอ ได้ควายแคะมาหนึ่งตัวนี่ครับควายแคะ นางสาวจอย สูงแปดสิบเซน นี่ครับ เฮ็ดจังไดก็ได้ควายจอย ควายแคะนี่ครับ นี่ครับแม่เขาสูงร้อยสามสิบแปดเนี่ยครับแม่ติ๋ม ผสมเลยเด้อครับพี่น้องผสมแล้วครับ ผสมก้าวเจริญ นี่ครับแค่สองตัว เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อนครับ หูสึกจังไหนควายน้อยลง
อืม ไปทางใด
ไปทางไหนล่ะควายอีแม่ไปทางไหน พ่อเป็นตะเลียงบ่ เลี้ยงซ้ำนี่บ่ครับ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้ว
พศสองพัน
สี่ร้อย
ห้าร้อย สี่
แปดสิบเอ็ดนี่ครับ นี่ครับเพิ่นเลี้ยงควาย แต่ก่อนควายเป็นหลายโตตอนนี้เหลืออยู่ สองโต สองโตขอรอครับนี่ เริ่มใหม่ครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ